สวัสดีค่ะ จะพามาเดินสวนพฤกษศาสตร์หรือ Botanic Garden ของมหาวิทยาลัยคอร์เนลนะคะ ดอกนี้สวย สวยดีค่ะ คอร์เนลนี้กว้าง มัน มัน มันแต่ละตึกมันจะอยู่ห่างกันค่ะ เสียงรองเท้าอีดอาร์ตอีดอาร์ตหน่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ ชื่อเขา ของคอร์เนล ดอกนี้อีกละ คอร์เนลนี้เป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งในของรัฐนิวยอร์กนะคะ ทุกคณะจะอยู่ในบริเวณอิทาก้านี่ค่ะ แต่จะมีอยู่คณะเดียวที่ไปอยู่ที่นิวยอร์กซิตี้ที่แมนฮัตตันคือคณะแพทย์ค่ะ นักศึกษาแพทย์ต้องไปเรียนที่นิวยอร์กซิตี้ โอ้ สวยสีนั้นนะคะผกากรองหือสวยดีจัง จะมีพวกแพงพวย แพงพวยสวยจัง แพงพวยนี่มาใกล้ๆนี้จะได้กลิ่นนะคะ จะเป็นกลิ่นเฉพาะของแพงพวย โอ้สวยจังเลย ทุกคนคาดหน้ากากหมดเลยนะคะ ดอกสีม่วงนั้นไม่รู้นะคะ อันนั้นนะนั่นนะหูสวย สวยนะเนี่ย Forget me not นี่ Forget me not สวยดี อยากไปคณะเกษตรนะคะ มันจะมี Greenhouse แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน อู้ดาวเรือง อันนี้ไม่แน่ใจค่ะว่ามันเป็น มันเป็น ไม่ใช่ Sweet Caroline เนี่ยค่ะ อันเนี้ย ตอนแรกนึกว่าเป็นเถาของมันเทศ อุ้ยดาวเรืองสวยจังเลย หอมด้วย นี่เหมือนหางไก่เลย เนี่ยเหมือนหางไก่เลย หอมดาวเรือง อู้ดาวเรืองหอมจัง ไม่ใช่หงอนไก่นะคะ เป็นผักขม หอ นั่นค่ะต้นกล้วย เหมือนกล้วยนาคเลย อันนี้เป็น นี่ ไหนลองดมกลิ่นสิ อืม เป็นกลิ่นเหมือน เหมือนสาบเสือเลยเนี่ยค่ะ กลิ่น นี่พุทธรักษา สวยนะ พุทธรักษาสวยนะเนี่ย นั่น สงสัยผู้ปกครองมาส่งลูก เหมือนชวนชมจังเลยที่บ้านเราก็คงมีแต่นี่เพิ่งเคยเห็นจริงๆค่ะ เป็นดอกไม้จริงนะคะ โอ้กล้วยเตี้ยน่ารักจัง เลี้ยงได้ยังไงคะ คอแนลนี่อยู่อิทาก้า หนาวนะคะ สวย เหมือนกล้วยนาคเลย เขาเลี้ยงได้ยังไงนี่งงค่ะ เพราะในช่วงหน้าหนาว ในช่วงหน้าหนาวมัน น้ำเป็นหิมะหมดเลยนะคะ เพิ่งเคยเห็นจริงๆเนี่ยกล้วยอันเนี้ย เห็นแล้วอยากกินกล้วยนาค อุ้ย รับรองเลยพี่ๆน้องๆที่ชอบปลูกผักอะค่ะ เห็นคงชอบกล้วยเนี้ย อู้สวยจังเลยฮะ เหมือนกล้วยนาคเลยอะ สวยนะเนี่ย กล้วยอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ ชอบที่สนใจนี้คือกล้วย แล้วดูสีของใบสิคะ เอาไปห่อข้าวต้มคงอยากเห็นเครือกล้วยอ่ะ อยากเห็นออกเป็นเครือ อยากเห็นหัวปลี อยากเห็นมากเลย เสียงรองเท้าอ่ะ เสียงรองเท้า โอ้โห อันนี้ โอ้ ต้นกล้วย อันนี้ยางอินเดีย เขาก็เลี้ยงได้สวยค่ะ เลี้ยงได้สวย มีแค่นี้เหรอ อ๋อ มีอยู่ตรงนู้นอีก ยางอินเดียเลี้ยงได้สวย มีดอกอะไรเนี่ย โอ้ สวย นี่ค่ะ อืม เขาให้ใส่แมสนะคะ เขาบังคับเลย ลงตรงนี้เหรอ นี่ไง นี่แหละค่ะ ที่ไปเห็นอยู่ที่เซ็น เซ็นทรัลพาร์คน่ะ ไหนลองชิมดิ กลืนเลย คิดว่าใช่ค่ะ มันจะต้องเป็นเชอร์รี่ป่า ที่ไปเจอที่เซ็นทรัลพาร์ค มันจะเป็นเปรี้ยวๆ อร่อยอร่อยค่ะ เนี่ย ลูกสุกจะเป็นสีแดง นี่ นี่ค่ะ แล้วอร่อย เด็ดอีก โอ้โห นี่ไง จะเก็บ เนี่ยค่ะ เก็บเลย มันอร่อย คิดว่ากินได้ค่ะ ไปเจอที่เซ็นทรัลพาร์คในนิวยอร์กซิตี้ค่ะ เยอะมากเลย อุ๊ย เก็บเก็บเก็บ เก็บเลย คิดว่ากินได้ค่ะ นี่ นี่ กินได้แน่ นี่ค่ะ อืม เก็บเลย เอาใส่กระเป๋า เนี่ยค่ะ มันจะเป็น คิดว่ามันเป็นเชอร์รี่ป่า คิดว่ามันกินได้ค่ะ นี่ โอ้ นี่ อืม สวย กินได้ กินได้จริงๆค่ะ เก็บดีกว่าหล่นทิ้ง อืม นี่ นี่ไง อ๋อ ดีนะเนี่ยมาเจอค่ะ ที่ ที่ทางเข้าเซ็นทรัลพาร์คที่นิวยอร์กค่ะ มีตั้งหลายต้นปีที่แล้วไปเจอแต่ว่าไม่กล้าที่จะกิน แต่คราวนี้พอเห็นในคลิปอ่ะ มีน้องคนนึงเหมือนเขากินนะคะ นี่ก็เก็บซะเลย ขออีก ดูสิ ลูกกำลังพอดีกินเนี่ยค่ะ โอ๊ย หล่น อืม เนี่ย อืม โอ้เยอะเลยค่ะ อืม เยอะเลย อ๋อ เดี๋ยวไปดูว่าเขาเขียนป้ายว่ายังไง อ่านไม่มองไม่เห็นค่ะ เนี่ยใบเหมือนใบเหมือนเชอร์รี่เลย อืม ต้องกินได้แน่ ฝั่งนี้ไม่มีลูก อ๋อมี นี่ไงคะ นี่ นี่ เก็บเลย เก็บอีก มันอร่อยจริงๆนะคะ มันเปรี้ยวๆหวานๆ นี่ค่ะ อ๋อ ตรงนี้ นี่ อุ้ย ลูกสวย นี่ ลูกสวย นี่ค่ะ นี่ <laughs>
Hello.
อืม สองลูก มันอร่อย อุ้ย ดูดอกชบา ไม่ใช่ดอกอะ ดูดอกจาน สวยจังดอกจานค่ะ สีบานเย็น โอ้ อันนั้นก็สวย คิดว่ามันกินได้ค่ะ ต้นนี้ไม่ใช่ หือ สี <chuckles> สีเหมือนลำ นึกถึงเรื่องเงาะป่าเลยค่ะ โอ้โฮ ดูสีเขา เนี่ยดอก เนี่ยใบเนี่ยค่ะ กลิ่นเหมือนใบสาบเสือ เหมือนกับสาบเสือบ้านเราเลย คนก็มาเดินเยอะนะคะ ชอบกลิ่นจังเลยเนี่ยค่ะ อืม ต้นอะไรแคระเนี่ยค่ะ เนี่ยชอบกลิ่นเนี้ย ชอบจังเลย อืม กลิ่นหอม เนี่ย อันเนี้ยกลิ่นหอม ชอบ ดอกอาร์ติโชก อันนี้เป็น นึกไม่ออกค่ะ ที่มันเป็นกลิ่นเหมือนชะเอมนะคะ เนี่ย เสียดายดอกยังไม่แก่ เม็ดยังไม่แก่ ไม่งั้นจะเก็บไปปลูก มันจะเป็นกลิ่นคล้ายชะเอมเลยค่ะ ส่วนอันนี้นึกไม่ออก อันนี้ค่ะ โอ้ ดูกุ้ยช่ายยักษ์ นั่นค่ะ ดอกกุ้ยช่ายยักษ์ นั่นน่ะ โอ้ น่าสนใจค่ะ ดูผึ้งเก็บเกสรเต็มเลยกุ้ยช่ายยักษ์ อุ้ย ต้องเดินเข้าตรงนี้แล้วมันมีพริกด้วยค่ะ ที่มันใบเหมือนผักชี แต่มันไม่ใช่ผักชีน่ะ เสียดายเม็ดเขายังไม่แก่ อุ๊ย ยืนขวางทางอยู่ได้คนนั้นโทษนะคะ สะดุดเลยดีนะไม่ล้ม เนี่ยค่ะกุยช่าย นี่ไง ใบกุยช่ายแล้วนี่ดอก ว้าย อุ้ย โสม อันนี้โสม นี่โสมไทย โอ้ย อันนี้โสมไทยค่ะ ดูดอกสวยมากเลย โสมไทย โสมไทย นี่ค่ะ โอ้ย ดูสิเนี่ย ดอกสวย อือหือ มาเจอโสมไทย นี่อีกค่ะ นี่ โสมไทย โอ้โห มาเจอ เจอโสมไทย โสมไทยจริงๆนะคะ เนี่ย อืม อืม นี่ค่ะ โอ้ Garlic chive น่าสนใจมากเลยค่ะเนี่ย น่าสนใจ โห ดูดอก เอาไปผัดคงอร่อย ส่วนอันเนี้ยกินได้นะคะเนี่ย เนี่ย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  แต่มันเผ็ด อันนี้ อันนี้เป็นมิ้นท์ โอ้เป็น sage โอ้ ดู sage ดู sage อันนี้เป็น Thai pepper อ๋อ cayenne อันนี้เป็น cayenne ค่ะ อืม อันนี้เป็น celery นี่พริกม่วง เป็น hot pepper นะคะ อันนี้เผ็ดเนี่ยค่ะ พริกม่วงเนี่ยเผ็ด อืม เขือเทศ อันเนี้ย นึกไม่ออกค่ะ มันจะ กลิ่นฉุนน่าดู โห ดู ที่ว่าเหมือนผักชีอะ ที่ว่าเหมือนผักชีลาวอะค่ะ เนี่ย อ๋อ ดู ดูมิ้นท์อันเนี้ย ไม่เคยเห็น หืม มิ้นท์อันเนี้ยไม่เคยเห็นเนี่ยค่ะ โอ้โห นี่ไง เดี๋ยวก่อนขอดมดูใบนี้สิ นี่แหละ เนี่ยค่ะ ใบนี้แหละ ที่เขาเอาไปเวลาซูชินะคะ ที่กลิ่นมันจะคล้ายๆกับ ผักกะแยง กลิ่นเดียวกับผักกะแยงเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย โอ้โห ดูพริก Super Thai Super Thai hot pepper <laughs> เนี่ยค่ะ ดกมากเลย แต่ที่สนใจสนใจอันเนี้ยกลิ่นเดียวกับผักกะแยงเลย ที่เขาเอาไปลองซูชินะคะ ดูดอกอาร์ติโชก ดูตะไคร้ อืม อ๋อ โรสแมรี่ อุ้ย ต้องรีบ อันนี้เป็น Fern leaf tansy เนี่ยค่ะ เหมือนกับเคยเห็นในป่าเนี่ยค่ะ อืม คงต้องพาเดินดูได้แค่นี้ค่ะ ดู ดูบานไม่รู้โรยพันนี้ ดูบานไม่รู้โรย ดูบานไม่รู้โรยพันนี้ค่ะ โอ้โห ลาเวนเดอร์ อุ้ยชอบจังเลยเนี่ย รู้อย่างนี้ไม่ไปเดิน ไม่ไปเดินป่านั้นหรอก โอ้ย ลาเวนเดอร์ รู้แบบนี้ไม่ไปเดินป่านั้นหรอก ทับทิม โอ้ย ทับทิม ทับทิม มีทับทิมด้วย โพอ่านไม่ออกสักที Pomegranate โทษนะคะ อ่านชื่อทับทิมไม่ออกสักทีค่ะ หืม มีต้นทับทิม ดูมีลูกทับทิมด้วย มีลูกทับทิม โอ้ยชอบจัง มีลูกเดือยด้วยค่ะ นี่ ลูกเดือย ว้าย อุ้ย curry leaf มี curry leaf ด้วย โอ้โห มีผักชีใบเลื่อยค่ะ ดูสิเนี่ย ดอกทั้งนั้น โอ้โห หนามทิ่มมือ มัน มันเป็นแต่ดอกค่ะ ดูสิเนี่ยค่ะ ใบไม่มี มีแต่ดอกผักชีใบเลื่อย โอ้ยชอบมากเลย ไป นี่มีใบโพ มีใบโพด้วย Bo tree ชื่อว่า Bo tree มีต้นโพด้วยค่ะ โอ้ต้นโพ มีใบโพด้วย ลาเวนเดอร์ โอ้โห ลาเวนเดอร์ โอ้ย ลาเวนเดอร์ ลาเวนเดอร์ค่ะ โอ้ยต้องรีบ นี่อีกลาเวนเดอร์อีกค่ะ อือหือชอบจังเลย แต่ต้องรีบไปที่อื่นแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ โสมไทยนี่ โสมไทย อือหือ โสมไทยจริงๆนะคะ แล้วดูดอกสวยมาก ดอกสวยสวย โอ้โอ้ชอบจังเลย ชอบมากเลย โอ้โห เศษใบเบ้อเริ่มเลยค่ะ โอ้โห อือหือ อืม บานชื่น โอ้ สวย มีซูแมกด้วยนะคะ โอ้ มีซูแมกด้วย โอ้โห ชอบจังเลย ไม่น่าไปป่านั้นเลยค่ะ โอ้โห มี มีกล้วยเตี้ยด้วย อืม
What?
กล้วยเตี้ยตรงนี้ ตรงนี้เป็นดอกไม้
Yeah.
มีมะอึก มะอึก มะอึก มะอึกแต่ไม่มีลูก ไม่มีลูกค่ะ มะอึกเขาไม่มีลูกค่ะ มีแต่ มีแต่อันนี้ ไม่มีลูก เฮ้ย ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ